ต้มแซ่บพระถัง
จะซดน้ำซัมจั๋งดี
เนื้อของพระถังซัมจั๋งใครได้กินก็จะเป็นอมตะ
อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เพิ่มพลังให้ชีวิตของพวกเราได้อย่างยาวนานความชรา
ไม่ตายไม่
ก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้
หยุดนะ เจ้าปีศาจอย่าเลอะเทอะหงอคงพลังชีวิตของจริงอยู่ที่นี่
หงอคง โพชง
ผู้มากับหงอคง
มากับหงอคง
โพชงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษาชาติรสผลไม้สามสิบสองชนิดได้รับมาตรฐานและรับรองจากอย.โดยกระทรวงสาธารณสุขรสชาติหอมหวานดื่มง่าย
กระชุ่มกระชวย
แซ่บหลาย
จ้า สดชื่นจริงๆพี่ลิงเขาบอก
ดีกว่าเนื้อพระถังซัมจั๋งเยอะเลยนะ
หงอคงเจ้าเอาพระถังซัมจั๋งกลับไปแล้วเอาโพชงมาให้ข้า
จะจ๋า จัดไปปู นี่ก่อนจากขอจิบหน่อยนะ สดชื่น
โพชงคงกระพัน
โพชงคงกระพัน
บอกแล้วไงต้องโพชงหงอคงขอบอกมาไม่มีขี่ลิงแทนแล้วกันนะจ๊ะ
จัดไปสิรัก
โพชงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษาชาติ